รุ่นอะไรคะลูก
วันนี้มาของ Oppo Find เอ็น สอง Flip ครับ
อ่าเราก็เป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งรุ่นเหมือนกัน
จริงๆผมว่า Oppo Finder ทุกคนก็คือสามารถช่วยกันแบบ support กันทุกรุ่นอยู่แล้วครับ อย่างเมื่อกี้ก็ไปสนุกอยู่กับโลกของ
เออ อะไร
live ข้างนอกครับ
เออ ของพี่ต่อนี้ยังไงบ้างพี่ต่อเห็นรุ่นนี้แล้วมันรู้สึกยังไงบ้างกับการใช้งาน
I love
หรอ
จริงๆ มีโอกาสแอบจับ prototype ตั้งแต่ก่อนมันเข้ามา
เออ ไปเอาเครื่องย่ามาเล่นสีไปแก
เหมือนที่พี่
เออ
ไม่คือจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำแล้วกัน ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าโทรศัพท์ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ มันเป็นแบบ accessory ด้วยมีความแฟชั่นด้วย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยฟังก์ชันหลากหลาย แล้วก็กล้องชัดมาก ชัดมากจริงๆครับ
อืมอืมอืม
พกพาง่าย
ครับ
เหมาะกับยุคนี้เนาะ
ราคาดีเหมาะกับถ่ายรูป
เหมาะกับยุคนี้แล้วก็เหมาะกับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยครับ
เออราคาแบบเข้าถึงง่ายด้วยเนาะราคาเขาย่อมเยาวมาก
เออ
ใช่ตอนแรกอ่ะ ผมแอบเดาราคาไว้
เออ
ต่ำกว่าที่คิด
นี่
ใช่ครับ
เออหรือว่าสเปคสูงกว่าราคา
ใช่ครับ
เอออ่ะ
ฝากหน่อยค่ะสำหรับ
ครับผมก็ยังคงฝาก Oppo Reno แปด ที ห้า จี เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ก็ขอฝาก
เออ
Oppo Find เอ็น สอง Flip ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นน้องใหม่สุดของ
เออ
Oppo แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่พับได้ด้วยใครที่เป็นสายพับก็อย่าลืมเป็นเจ้าของกันนะครับ
อืม เออมาเป็นครอบครัว Oppo ด้วยกันเนาะ
ครับ
เอออ่ะพี่ต่องานตอนนี้เป็นไงครับบ้างครับลูกตอนนี้มี
ก็เกาะอยู่กับ Midnight Museum ล้วนๆเลยครับ
ตอนนี้แต่ปิดกล้องไปแล้ว
ปิดแล้วครับ
เออดูเห็นค่อนข้างจากโปสเตอร์จาก teaser อะไรต่างๆแล้วดูแบบว่าค่อนข้างแบบยากไหมกับการเล่นเรื่องนี้
ก็ยากแต่ว่าบวกกับเราเราไล่อ่าน feedback เยอะมากนะครับ เรื่องนี้
อืม
รู้สึกว่าคนดูเก่งขึ้นมาก
เออเขาเดาถูกเหรอ
หมายถึงว่า ใช่หมายหมายถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเดาถูกหรอกครับ แต่ว่าหลาย
เออ
ๆ คนดูแบบกล้าที่จะเดากล้าที่จะเชื่อ มันเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งที่ตอนโปรโมทเราแบบ
อืม
มีบอกเขาไปว่าเฮ้ยเราเราอยากให้ลองเชื่อโลกของ Midnight Museum ดูนะเพราะมันแบบมันอาจจะอิงความเป็นจริงไม่ได้เลย
เออ
เพราะมันแฟนตาซีมากอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณคนดูแหละครับ
ถือว่าคนดูได้สนุกไปกับเราแบบได้ลุ้นไปกับเนื้อเรื่อง
เออ
ใช่แล้วคนเล่นอย่างเราอ่ะสนุกสองต่อคือสนุกตอนเล่น แล้วตอนเนี้ยสนุกตอนอ่านด้วย
อ่า อ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเออ
ใช่
แล้วต่อเป็นคนบุคคลที่ลึกลับจริงไหม
ถามอะไร
อะ
ที่ในเรื่องอะมันมันดูเหมือนว่าตัวละครมันเริ่มเปิดเผยมาทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ใช่
ก็ตามไปแต่ละชิ้นดีกว่าครับ ผมผมผมแนะนำได้ว่าตามทุกชิ้นไปแล้วเดี๋ยว ช่วงสักเจ็ดเดี๋ยวจะมีลูกเซอร์ไพรส์ดัดขากันเล็กน้อย
นี่แอบ spoil
อืม
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยพี่ต่อ
อุ้ยไม่ได้อยาก spoil เลยครับ แค่บอกว่าแบบน่าสนใจน่าสนใจ
เรียกว่าต้องดูทุกตอนทั้งนั้น
ใช่จริงๆไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่ารับเชิญที่บอกที่ที่เราชวนมาครับบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่รับเชิญ
เออ เออ
เขาคือหนึ่งในองค์ประกอบของ Midnight Museum แล้วเรา
อืม
respect เขาทุกคน แล้วก็อยากให้แฟนๆเขาทุกคนมารอติดตาม
แต่ว่าตัวละครพี่ต่อก็มีเซอร์ไพรส์เหรอ
อุ้ยนี่ยังไม่เปิดความลับอะไรผมเลยครับ
เหรอ
มีแต่ของกันไง
อ่า
ทุกคนกำลังโฟกัสซึ่งดีแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันกับของผมอะไรเงี้ย
เออเออ เออแล้วของเราจบยังไงนะฮะ
อันแน่
อยู่แล้ว
จบดีจบดีครับจบดีดีไหมวะอ๋อครับ
อ่า <laughs> แต่ feedback คือเป็นแง่ในโอเคใช่ไหมต่อสำหรับฐานะนักแสดง feedback แฟนๆที่แบบคอมเมนต์ถึงพูดถึงอะไรเงี้ย
ดีกว่าที่คิดไว้ครับเพราะว่าตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะดูยากหรือเปล่าพอมันเป็นแฟนตาซีค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม
ในในทุก อี พี ที่กำลังจะออกต่อจากนี้หรือที่ออกมาแล้วครับทุกคนก็จะเห็นว่าช่องมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆกลัวคนดูจะแบบช็อกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบยังเข้ามาไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่แล้วครับผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เตรียมใจแล้วก็รู้ตั้งแต่แรกเราก็เลยอยากยิ่งเชิญชวนแล้วก็เลยเวลาเจอพวกพี่ก็เลยบอกว่าพี่
เออ เออ
ไว้ใจอ่า
ช่วยช่วยบอกไปหน่อยนะว่าแบบ
เออ
เราว่าจริงๆมันไม่ได้ดูยากมันดูได้แล้วก็
เออ
เราว่าไม่เครียดหรอก
เออ
ถ้าถ้าเกิดไม่ได้คิดมากก็ไม่เครียด
อ้าว
แต่แต่ถ้า
ไม่หมายถึงว่าก็ส่วนใหญ่คนดันคิดตามแล้วก็อุ้ยมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะแล้วก็เครียดกันไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 
มันก็จะไม่สนุกกว่าสิถ้าเกิดไม่เครียดเนาะ
อะไรนะครับ
มันก็จะไม่สนุกถ้าเกิดไม่คิดตามไง
ซีรีส์นี้ทำเพื่อความบันเทิง
อ่
ไม่ใช่
ทำเพื่อความ
า
ความเครียดขึ้นจอ
บันเทิง
ติดใจซีรีส์แฟนตาซีเลยไหมคะพี่ต่อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าติดใจหรือไม่ติดใจครับเรียกว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆเป็นอีกก้าวที่ทำแล้วก็ ก็ดีถือว่าตัด mood เพราะว่าโปรเจกต์ถัดไปผมก็คนละ feel วันนี้เหมือนกันใช่ครับ
เราจะไปสาย dark หรอหรือยังไง
ก็เป็นสายธนภพเนี่ยแหละครับแต่ว่า
อ่า
ก็อาจจะสักครึ่งปีหลังน่าจะได้เริ่มครับ
อืม นอกจากเรื่องนี้มันหลังจากนี้พี่ต่อมีอะไรรอปล่อยให้แฟนๆดูไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีทำโปรเจกต์บางอย่างอยู่อันนึงครับ
ที่พูดไม่ได้
เออใช่ป่ะไม่ได้
อยาก
เออ
ไม่ได้เนี่
เออ
ก็ก็ก็ต่อเกินเกินมาหลายทีละ
ยถาม
เออเหมือนพูดมานาน
เออ
เหมือนอยากพูดเหมือนอยาก
อันนี้คือโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวใช่ไหมลูกหรือว่าเป็น
พูดแต่มัน
ใช่จริงไม่ได้อยากพูดเลย
โปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือว่าเป็นโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่น
ร่วมครับไปไปเรียกว่าไป
อ่า collab
จอยกับพี่เขาแล้วกัน
อ่าร้องเพลง
ฮะ
<laughs>
ไม่ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับมันก็เป็น position ใหม่ๆแหละที่ผมว่า
เออ
ก็จะได้เห็นผมทำอะไรที่มัน ไม่ซ้ำไปเลยแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้คิดเลยว่าผมจะทำ
อ่ารู้แล้ว
มันรู้ละ
เออ มาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะแล้วตอนนี้บริษัทเป็นไงพี่ต่อของตอนนั้นที่พี่ต่อบอก
ก็
จะเปิดบริษัทเราตอนนี้ลงตัวยัง
ไม่ปกปกติผมผมบอกแล้วว่าอย่าเข้าใจผิดการที่ผมเปิดบริษัทอ่ะอันดับแรกมันคือเพื่อดูแลตัวเองเพื่อ support ตัวเองเป็นหลัก
อืม อ่า
ส่วนการที่ผมจะขยายไปอย่างอื่นนะ มันไม่ไม่เกี่ยวกับบริษัทดูแลครับแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีงกนิดตามเด็กคนนึงไปเรื่อยๆทำอยู่ครับทำอยู่
เออ เออ แสดงว่าในบริษัทเราก็มีใต้เป็นร่มใหญ่แล้วมี umbrella มีบริษัทเล็กๆข้างในอีก
ไม่เรียกเรียกว่าแยกดีกว่าครับหมายถึงว่าเราเราไม่ได้อยากทำหลายๆ
แยกเลย
business อยู่ในอันเดียวอะมันงงครับ
เออ เออเออ
ถ้าเราจะทำอีกอันหนึ่งมันก็แยกไปอีกอันหนึ่ง
เปิดใหม่ เออแล้วพอได้ดูแลตัวเองเปิดบริษัทเป็นเหมือนแบบบริหารเองดูแลจัดการทุกอย่างเองแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ต่อตอนนี้มันเข้าที่เข้าทางลงตัว
ตอบไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นบริษัทอะไรขนาดนั้นไม่เพราะมันคือผมไม่ได้มีศิลปินเหมือนตอนนาดาวอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เราบอกแล้วว่าเราต้องการ support ตัวเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีความ บ้านมากกว่าตอนนาดาวอีกเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันคือการคุยกันว่า
เออเออ
เพื่อ อนาคตของเรานะ
อ่า
อะไรเงี้ย ใช่ก็เลย ถือว่าจูนกันใหม่ดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแล้วกลายเป็นมองภาพผมแบบ
เออ
ซี อี โออะไรแบบ
เป็นนักธุรกิจเออ
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าในอนาคต
ไม่แน่
มีได้ก็ดีอะไรเงี้ย
อ่าหมายถึงมีได้ก็ดีหมายความว่ามีศิลปินสังกัดตัวเองดี
ก็หัดบ้างเล็กน้อยหัดหัดอยู่
อ่ะจริงเหรออะไร
เอ้ยหมายถึงศิลปิน
ศิลปิน
อ๋อไม่เลยครับ
ก็ยังดูแลตัวเองแหละแต่แค่ยังทำอย่างอื่นเพิ่มเติม
ไม่ไม่ไม่ใช่ทางครับ ใช่
อ่า
คือดูแลตัวเองคนเดียวใช่ไหมไม่แบบเอ้ยมีรับน้องๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่า ก่อนเราจะดูแลคนอื่นเราดูแลตัวเองให้ดีก่อน
เออ
ดีกว่าครับ
เออ
พี่อัปเดตเรื่องสุขภาพหน่อยเป็น
ฮะ
อาการแพนิค
แข็งแรงดีนะครับตั้งแต่ลดน้ำหนักมาก็รู้สึก happy เหนียงก็ลดลง
ต้องลดอีกเหรอตรงไหน
เออเออ
ใช่ หมายถึงว่าสำหรับคนที่ไม่ทำหัตถการ
เออเออ
เออ
การเพิ่มลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องตลก
เออ
เออ
เราไม่มีเครื่องช่วยในส่วนเกินนะ
เออ
เออ
ผมก็สู้อย่างเดียวกับการออกแรง
ก็คือออกกำลังกายอย่างเดียวเลย
ใช่
เออ
กลัวเจ็บ
อ๋อกลัวเข็มใช่ไหมพี่ต่อหรือไง
กลัวเจ็บ
หรอไม่ชอบ
อะไรที่มันเจ็บก็คือกลัว
ไม่ไม่ทำเลย
อ๋อ
แล้วเราใช้วิธีไหนแบบให้มันลดเฉพาะส่วน
ก็ไม่ไม่ ไม่ครับก็ลดทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อแล้วมัน
เออ
เผื่อมันจะ
ก็จะมาเอง
อันนี้ส่งไปถึง
อ่ะ
มันเป็นเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างคะคุมอาหารหรืออะไรยังไงบ้าง
โอ้ยอย่าอย่าฟังจากผมนะวิธีของผมมัน
อ๋อ
toxic เดี๋ยวก็จะ
อืมมันโหดร้ายเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่หมายถึงว่าเรา
อืม
เราทำงานด้วยเรา
อ่า
เราไม่ได้ลดแบบตั้งใจจะ healthy เราลดจากเป้า
อืม
เราไม่ได้ลดจากการที่แบบ ว่าฉันจะเป็นบุรุษที่สุขภาพดี
อ่
เออเอ
อะไรเงี้ย
าก็คือถ้า
อ
แต่ว่าการออกกำลังกายก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ
แต่ง่ายใช่ไหมสำหรับพี่ต่อการลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักสำหรับเรา
ผมว่าพอเริ่มทำแล้วพอมันจับจุดได้
เออเออ
มันอยู่ที่ร่างกายคนด้วยคนที่มันทำได้เหมือนเหมือนตอนผมเคยคุยกับ
อืม
รุ่นพี่ที่ถ่ายหนังด้วยกันที่เขาลดน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันเจอสิ่งเดียวกันคือเออว่ะเราบอกไม่ได้ว่าตอนที่มันทำได้พอมันได้มันก็คือได้
เออ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไม มันถึงได้
เออ
เออเหมือน
ต้องจับจุดของตัวเอง
ใช่เพราะว่าร่างกายคนไม่เหมือนกันคือคุณจะมาทำตามเราอ่ะบางครั้งเดี๋ยวก็หาว่าไม่เห็นผลอีก
เออ อืม อ่า
อะไรเงี้ย
เออ
แต่เราจะจะตั้งเป้าแบบว่าถ้าห้ากิโลลงห้ากิโลก็คือแบบไปที่ห้ากิโลเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่ก็แล้วก็จะบวก plus ไปก่อนแล้วสุดท้ายมันสวิงกลับมาได้ครับนิดหน่อยบวกลบอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะ
ไม่พี่จะถาม
แต่ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่น
ไม่เล่นอะไร
ไม่เลยนะไม่ถึง
แล้วหมายถึงว่าผมจะไม่เปลี่ยนน้ำหนักแล้ว
พอแล้ว อ่าจะพอ
อ๋อ
จะเอา
เท่านี้ตอนนี้เท่า
อ่ะแล้วถ้า
คง
มันคุมไม่ได้
นี้เท่าไหร่
อ่ะแล้วถ้ามันมีบทที่แบบน่าสนใจแล้วพี่ต่อต้องเพิ่มน้ำหนักอย่างเงี้ย
เออ
เอาค่อยว่ากัน
อ่านะ
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่อะคะตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้เหลือหกสิบต้นๆแล้วครับ
อ่า
จากเจ็ดสิบห้า
ฮะ
น้ำหนัก
แต่น้ำหนักแรกผมที่เราเจอกันบ่อยๆคือหกสิบนะ
เออ เออแต่ก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
เดิมผมน้ำหนัก
เออ
อุ้ยแรงมากไม่เปลี่ยนอ๋อ
ไม่ก็หล่อเท่าเดิมไงคงที่
ไม่
คงที่คงที่
เออ
อ๋อ
พี่ถามอาการอาการแพนิคที่เราเคยไปหาหมอ
แค่นี้เออพี่ก็ถาม
ที่เราเคยไปแบบ
มาก่อนหน้านี้เป็นยังไง
มันกลับ
ตอนแรกนึกว่าหายครับแต่มันก็มีกลับมานานๆครั้งอะไรเงี้ย
ก็จะอาการเกิดขึ้นบ้าง
ใช่มีนั่งแต่งหน้าอยู่ๆก็เป็นอะไรเงี้ยแต่ก็ผมว่ามันมันชินชาไปแล้วมันก็แค่สมมติถ้าคุมไม่ได้ก็ลุกออกไปข้างนอกจบ
อืมอ๋อมีวิธีรับมือ
ก็คือมีวิธีจัดการจัดการตัวเอง
ก็อยู่กับตัวเองจริงๆหลายๆครั้งเวลาผมอยู่กองเนี่ยผมเป็นนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืมอืม
มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพูดให้ตื่นตูมอะแล้วผมอยู่กับมันมานานแล้วแล้วไม่ใช่
อ่า
stage ที่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำ
เออ
ก็แค่อ่ะสติโอเคเป็นนะเดินออกไปอยู่กับตัวเองซะจบ
อ่า เออแต่ว่าพี่ต่อคุยกับคุณหมอว่าแบบหมายความว่าวิธีการรับมืออย่างเงี้ยคือต่อแบบ
ตอนตอนนี้ยังต้องใช้ยา
ผมไม่ follow
ดูตัวเองหรือยังไงลูก
ผมไม่ follow แล้วด้วยครับพี่เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาชีวิตผม
อ๋อ อ่า
มันไม่ได้แรงเหมือนสมัยครั้งที่เราไม่รู้จักมัน
เออเออ
อ่าอ่า
มันแบบโอ้โหตอนนั้นมัน
เพิ่งเจอครั้งแรกแต่มันก็จะตกใจอืม
ใช่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าอ่ะเราก็ยังคง meditation ฝึกสมาธิไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร
อ่า
พอมันมาปั๊บก็แค่โอเคเข้าใจมันนะว่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไปอะไรเงี้ย
อาการมันจะเหมือนเดิมตลอดเลยใช่ไหมพี่ต่อหมายความว่าที่เราจะบอกว่ามันมีเหงื่อออกมือ
ส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากของผมมามาจากใจเต้นที่มันรัวแบบ
ผิดจังหวะ
รัวเหมือนจะหลุดออกมา
อืม
ใช่อะไรเงี้ยเหมือนแบบรัวจนตัวสั่นฮะ
อ่า
อะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าอ่ามาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
มันไม่ได้ส่งผลกับการใช้ชีวิต
ไม่ส่งผลเพราะผมไม่ได้เอามันมาเป็นส่วนประกอบชีวิตด้วยซ้ำก็แค่
อืม
ใช่
แค่รับรู้ว่าโอเคมีก็คือมีอะไรเงี้ย
ให้เวลากับมันนิดนึงเดี๋ยวมันก็ไป
เออ
ใช่เพราะผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งแพนิคมันยิ่งไปกันใหญ่อะ
อืม
อ่า
สุดท้ายแล้วเท่าที่คุยกับรุ่นพี่หลายๆคนก่อนหน้านี้
อืม
คือกลัวปั๊บก็คือน่าจะเสร็จอ่ะมันก็ยิ่งหนักอะไรเงี้ย
อื ม
เหมือนเราพยายามไม่กลัวมัน
ต้องรู้เท่าทัน
ไม่ได้พยายามเลยครับก็แค่ทำความรู้จักไปเรื่อยๆว่าอ๋อคุณเป็นยังไงคุณมาได้รูปแบบไหนบ้าง
สนิทไหม รู้จักมันเปล่า
ไม่รู้ว่าผมผมแค่รู้สึกว่าผมพยายามพูดสิ่งนี้ให้มันดูไม่แปลก
เออเออ
อ่า
เพราะผมรู้สึกว่าอาจจะมีหลายๆคนที่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นก็ได้อะไร
หลายคนเป็นเออ
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวและ มันเป็นโรคทางจิตชนิดนึงก็จริงแต่มันไม่ได้แปลว่าเราโรคจิตอะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่เราเป็นมนุษย์ปกติ
อืม เออเออเออ เออเออ
ครับ
อยากสนิทไม่อยากสนิท
เยี่ยน
รู้รู้จักไว้แต่ไม่ได้อยากเป็นเพื่อน
เออไม่อยากไม่อยากสนิทไม่ต้องมาบ่อยๆ
ครับ
เอออ่ะโอเคขอบคุณครับลูกพี่ต่อ
ค่ะ insert นิดนึงนะถ่ายรูป
อ่า
ต่อไม่วางโทรศัพท์เลยอ่ะ
แป๊บนึง
กลัวไงเจอยาย่าเมื่อกี้
อ่ะพี่ต่อพี่ต่อเกาหลี